พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์ วีรวัฒโนหรือพระครูออสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเครือข่ายผู้มีจิตศรัทธาได้ไปเยี่ยมอาการสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์ สี่ ตัวที่มูลนิธิดีอาร์คในพระราชูปถัมภ์หลังจากถูกนำไปปล่อยทิ้งในป่าลึกบริเวณใกล้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านแม่กำปองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา นายบัณฑิตหมื่นเรือคำตัวแทนมูลนิธิดีอาร์คในพระราชูปถัมภ์ที่รับสุนัขทั้งสี่ตัวเข้ามาดูแลได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากทีมงานกู้ภัยสัตว์นำตัวสุนัขออกจากพื้นที่ป่าและส่งต่อให้กับมูลนิธิได้ทำการรักษาเบื้องต้นพบว่าสุนัขอยู่ในสภาพอิดโรยบางตัวมีบาดแผลลึกมีฝีหนองและหนอนชอนชัยตามบาดแผล ทางทีมสัตวแพทย์ก็เร่งทำแผลตัดขนแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายเพื่อควบคุมการติดเชื้อรวมถึงตรวจสัญญาณในการตั้งท้องให้กับสุนัขเพศเมียอย่างใกล้ชิด คาดว่าสุนัขทั้งสี่ตัวนั้นสุขภาพโดยรวมเริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นสามารถรับประทานอาหารได้ดีลดอาการดุร้ายและแสดงพฤติกรรมผ่อนคลายมากขึ้นวันนี้จะมีการตรวจเอ็กซเรย์เพิ่มเติมเพื่อค้นหาวัตถุต่างๆภายในร่างกายและประเมินสภาพของกระดูกอย่างละเอียด พระครูออสได้จัดพิธีผ้าป่ากองบุญเพื่ออาหารสัตว์จรจัดมอบอาหารสำเร็จรูปทั้งอาหารสุนัขและแมวจำนวนกว่า หกสิบ กระสอบน้ำหนักรวม หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมให้กับมูลนิธิด้วยนะคะเพื่อใช้ในการดูแลสัตว์ภายใต้การดูแลตอนนี้มีจำนวนมากกว่า หกร้อย ตัว มูลนิธิดีอาร์คในพระราชูปถัมภ์เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรแล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์พักพิงสัตว์อำเภอดอยสะเก็ดวัตถุประสงค์หลักก็คือการรักษาฟื้นฟูสุขภาพหาบ้านใหม่ให้กับสัตว์ที่ได้รับความช่วยเหลือยึดหลักความเมตตาและดูแลสัตว์อย่างยั่งยืนค่ะ